กับผมร้อยเอกสิริโรจน์สุวรรณโพ ค่ายเครือข่ายจิตอาสา ประชาสังคม ในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง
เรียน รองหัวหน้าการกองทัพบกขออนุญาตรายงานการจัดค่ายสองเพื่อกรุณาทราบดังนี้ ตามแผนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้อนุมัติให้ฝ่ายกิจการพลเรือน เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชนตำบลชายแดน
เตนากุล ไลวันโสภาหัสดร สิบสี่ นายมานะบุญพา สิบห้า นายทองใบชินวงศ์ สิบหก นายเพชรณรงค์บุญสุวอ ยี่สิบเอ็ด นายสิทธิศักดิ์ทองศรี ยี่สิบสอง นายพันทิพย์อินทิราช ยี่สิบสาม นางกองแก้วพันมุก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า นายธินราช อนุอัน สามสิบ นายพงศกรคล้ายมน พรหมวิน สามสิบสอง นายอัมพรภูมิคง สามสิบสาม นายอานนท์พันธร และ สามสิบสี่ นายเสียนประสงค์
นะครับก็เลยให้ค่าค่ารถนะครับค่านั่งรถค่านั่งรถนะครับกลับไป บางส่วนนะครับขอให้ เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับของกองกำลังสุรานารี หาคนได้อย่างที่บอกนะครับอันนี้ผมยืนยันนะผบ.กองกำลังนะครับ พี่นัทศรีอินทร์เขาบอกว่าตั้งแต่วันจันทร์นะครับจริงๆเราจัดวันพุธใช่ไหม เป็นเรื่องที่ดีที่ได้มาจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับมีความมั่นใจนะครับบอกกับ แม็กว่าแม็กครับที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่จำกัด นะครับเรามีแหล่งน้ำธรรมชาติที่มันมีหิมะเกิดขึ้นแล้วหิมะละลายก็หลงไหลลงมาเป็นแหล่งน้ำเราลงพื้นที่ป่า นะครับพอเพิ่มพื้นที่ป่าทำยังไงอ่ะทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับผมก็จะไปร่วมกับ นายอำเภอแม่แจ่ม <coughs> ปลูกป่าชุมชนไม่ได้ทำนะครับทหารมีส่วนหนึ่งที่ไปทำแต่จริงแล้วเราเอา นักศึกษาครับ นะครับเราไม่ได้คัดคนที่อยู่ในป่าไปปลูกป่าเราคัดคนที่อยู่ในเมืองนะครับไปปลูกป่านะครับเขาจะเกิดเฮ้ยทำไมต้องปลูกป่าเขาจะให้ท่านสุรยุทธ์รับนะครับปัจจุบันท่านก็มอบให้ท่านพี่กัมปนาทนะครับก็พยายามจะให้คอรอเข้าไปแก้ปัญหานะครับแต่ก็ดีนะครับทำให้เรา
สามสี่ กล้องจับได้หมดนะครับ เพื่อนเห็นชัดกษัตราสามสีมารวมเป็นธงไตรรงค์ธงชาติไทย